Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna.
กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมเอง Lumiair ในคลิปนี้นะครับ ผมมาเล่นแวนในตำแหน่งของ jungle นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะไม่ได้เล่นแวนธรรมดา เราจะเล่นแวนเวทนะครับ ตัวที่เด็กเรียนเล่นเยอะที่สุดนะครับ ไม่ว่าผมจะลง rank คนแม่งก็จะหยิบแต่แวนนะครับ ซึ่งไม่ใช่แวนธรรมดาเขาต้องเป็นแวนเวทด้วยนะครับ ซึ่งเกมเนี้ยมันจะมีคนหยิบแวนด้วยไอ้ลาวิวมันจะหยิบแวน ผมแม่งก็เลยหยิบแวนมาป้าแม่งเลยตัดหน้ามันนะครับ <laughs> มันก็เลย เมมพิมพ์ด่าผมอยู่เมื่อกี้นี้นะครับนะแต่ไม่เป็นไรนะครับ เราจะมาเล่นแวนในตำแหน่งของ jungle กันนะครับ ในแวนเวทนั่นเองนะครับผมนะ ก็เข้ามาใหม่ก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะโอเคแล้วก็มากับแวนเวท skin ยุคกรุงศรีนะครับ ใครทันนี่ก็ถือว่าแก่จัดนะครับผมเพราะเป็น skin แรกๆนะครับ ที่มันแจกนั่นเองนะครับผมสำหรับ skin แวนนะ โอเคปั๊บหนึ่งทีตีตีนะครับผม ต้องบอกเลยนะครับว่าแวนเวทเนี่ยเป็นอะไรที่แรงมากนะครับเฮ้ย ไม่จริงรอดอยู่นะครับผม มีหน้าเพื่อนสักที เอามันเพื่อนตันหนึ่งทีอาติเอ้ยอาติ โอ้โห เกิน โอ้คุยโอ้ผมท้อโอเคนะครับมาฟาร์มบูต่อ เมื่อกี้นี้ ulti เรายังไม่แรงมากนะครับ เจอโตโร่โซโลด้วยนะครับผม ก็เลยยากนิดนึงนะ ตอนนี้ทีมเราก็โดนนำไปแล้ว3ตัวนะครับรอมีของสักหน่อยนะครับ แวนเวทเนี่ยร่างเกมนี้บอกเลยว่า ulti ทีเดียวให้ไปกามนะครับ ulti โคตรแรงนะครับเอาฟาร์มไปก่อนนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเสียงเข้าหรือเสียงลมเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามีใครไม่รู้มาตัดหญ้าหน้าบ้านนะ <laughs> โอเคนะครับ ฟาร์มก่อนนะครับเอ้ยโทโร่คือแวนเวทเนี่ยบอกเลยว่าตีใครก็เข้านะครับ เพราะว่ามัน damage เป็นเวทนะครับนะครับแต่เข้าเยอะเข้าน้อยเนี่ยก็อยู่ที่เกาะตันเวทของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ เอ้ยมังกะมาดิแค่นั้นแหละนะครับ เริ่มมาละเราเริ่มมาแล้วนะครับผมเราจะพังงานหลังเกมได้หรือไม่นะครับ ต้องมาดูกันนะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่2-4นะครับเฮ้ยสวยตายไปหนึ่งที เอาโตโร่เลยโทโร่โอ้ยโทโร่นะ นี่รอดออกไปได้นะครับ ผมอยากได้มังกรเลยทุกคน เอามังกรหน่อยดิเพื่อน มากับลาวิวนะครับที่เราแย่งแวนมันไปนะครับผม โอเค นึกว่าเล่นเป็นแค่ตัวเดียวซะแล้วมึงนะครับ โอเค เอ้ยมังกังก้าวะเอ้ยเพนดี้ก็ได้เนี่ยตายไปหนึ่งที อ่านตีหนึ่งสเต็ปเฮ้ย ตายไปนะเออตายอยู่นะครับติดพลังแฝงนะครับผม บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับเกือบไม่ตายแล้วเมื่อกี้นี่โดนปลายๆเองนะในส่วนของ ulti แวนนะครับเมื่อกี้นี้เฮ้ได้ item key หลักแล้วนะครับ Boomstick นะฮะนั่นเองนะครับ Boomstick เนี่ยเป็น item เวทที่ค่อนข้างดีนะครับ เฮ้ย โอ๊ยเจ็บมาสวนอ่านตีเลยละกันครึ่งรอดเมื่อกี้นี้โอ้โหโคตรแรงนะครับ ต้องบอกเลยว่า carry ที่โดนทีเดียวนี้สะดุ้งนะครับเพราะว่า carry เนี่ยเขาไม่ออกต้านเวทกันอยู่แล้วนะครับมันจะเน้นแบบพวก damage มากกว่านะครับสำหรับ carry นะ แพนด้าก็เหมือนกันนะครับออกต้านเวทน้อยนะเพราะเน้น burst เน้นอะไรนะครับ เรียบร้อย เจอไปสักทีหนึ่งนะครับ แทบล่องนะครับ ต่อไปผมกะว่าจะออกมงกุฎนะแบบเน้นแบบทีเดียวแรงอ่ะแบบแรงๆนะครับผม โอเคเอาอันนี้ก่อนเอ้ยมาดิครับมาดิครับ โอเค ตามเป็นทีเฮ้ยโอ้โหเกือบโดนแล้วโอ้โหโดนเปรต แข่งมาหนึ่งที อ้าวเทลเทลเทลเหรอ เดินมาอย่างงี้ นะครับเฮ้ย มาดิครับมาดิครับกูจะตายกูจะตาย เอาตัวโลเอ้ยเอาที่ใครวะที่เราวิวตัวอะไรวะเอาที่ฟังกูมาดิมาดิมาดิอันติตีตีตี นะครับผม เดินมาอย่างงี้เดินอย่างห้าวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับ โอเคมาเอา Dark กันต่อนะครับผม Dark Slayer นะครับ ต้นเกมก็พยายามเอาให้มันได้นะเองนะครับ โอเค มาเอากลางต่อนะครับ เฮ้ยมาแล้วครับโทโร่ตียังห้างยังห่วงมาดิครับ ยังไม่ได้หาจังหวะเอาสักตัว เน้นๆสักกระบาลอะแบบเน้นๆทีเดียวแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอเค เฮ้ยเพนดี้ตามไปหนึ่งที ตีไปหนึ่ง step อุ้ยโอ้โห flicker โคตรเร็ว flicker โคตรเร็ว เดี๋ยวเจอกูแค่นั้นแหละ นะครับเอาเลสก่อนแล้วกัน โอเค นะครับผม เสียงไปเลยวะ <coughs> เสียงไปเลยวะเนี่ยโอเค จังหวะนี้นะครับ ตามเป็นทีตุ้มเรียบร้อยนะครับผม เทลอันนาส คือเนี่ยคือแรงแน่นอนนะครับสำหรับโดนแครี่อะไรอย่างนี้ นะครับผมเป็นอะไรที่แรงมากนะครับ โอเค ตามเป็นที ตุ้มโอ้โหไกลไปนะ ไม่งั้นเราได้แล้วนะครับ แพนดี้ โอเคสวยงามนะครับ โอเคเอากลางต่อ โอเคนะครับสวย โอเค โอ้ย โอ้โหเจ็บเกิน โอเคแล้วถอยก่อนแล้วกันนะครับ โอเคโอเคโอเค เอาบนนะครับเอาบนก่อน นะครับเอาบนให้ได้ก่อน โอเคสวยงามนะครับมาเอาเลสต่อ โอเค มาบูต่อนะครับ โอเค เฮ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเยอะไปโอ้โห ให้กูตายเถอะไอ้เหี้ยถ้าจะขนาดนี้ โอเคนะครับตอนนี้ได้บูแล้วนะครับผม โอเคเหมือนจะซวยแล้วกู เอา dark ต่อนะครับเพื่อ เกมที่ดีนะครับผม ตอนนี้ก็13นาทีแล้วนะครับ โอเค เฮ้ย มานะครับช็อตนี้ ตัวโล่งๆมีบ้างไหม เยอะนะนั่นน่ะ เดี๋ยวรอครับรอจังหวะดีๆจังหวะนี้มาอุ้ยเชี่ย ตามหนึ่งที ตูมโอ้ยโอ้โหเกือบหมดอ่ะ โอ้ช็อตตะกี้นี่ผมเกือบเก็บหมดนะครับเอาเดี๋ยวรอตุ้ม <laughs> โหเสียดายว่ะช็อตเมื่อกี้เนี้ยโอ้โหแบบเยอะเกินอ่ะเฮีย ไม่งั้นเก็บหมดแหละนะครับผม ช็อตนี้ ผมว่าน่าจะจบแล้วล่ะนะครับ มา ตามเป็นทีอันติโอ้โหสตัน โอ้โห โอเคผมว่าน่าจะจบแล้วล่ะ นะครับโอเคใครเข้ามาใหม่ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ